สวัสดีครับเพื่อนๆและก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาตามต่อกันในส่วนของนะครับเด่น10หน่วยบนนะครับ ซึ่งเด่น10หน่วยบนนั้นนะครับในสูตรต่างๆที่แอดมินได้ทำไปในงวดก่อนนะครับจะมาจับตัวชนในนี้นะครับแล้วก็ตัวชนที่มากแอดมินก็จะมาใส่นะครับประมาณ3ตัวเลขทางด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวรองนะครับ ในงวดก่อนนะครับเราคำนวณตัวเด่นได้4 5 6นะครับ กองสลากประกาศก็คือ761นะครับในงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ซึ่งเราคาดการณ์ว่า4 5 หรือไม่ก็6ก็น่าที่จะติด10หน่วยบนนะครับอันนี้คือชุดที่จะหา10หน่วยบนนะครับตัวเลขดังกล่าวนะครับเลข6ที่เราคาดว่าที่จะมานะครับก็มาในตำแหน่งของหลัก10ของรางวัลที่1นั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลสัมฤทธิ์ เดี๋ยวเราก็มาทบทวนกันนะครับว่าในแต่ละสูตรนั้นมีเลขอะไรที่ติด10หน่วยบ้างนะครับเราก็เริ่มจากสูตรแรกนะครับสูตรแรกก็คือคำนวณได้4 5 6เพราะฉะนั้นนะครับ เลข6ก็ติดหลัก10ถือว่าถูกนะครับ อันนี้สูตรนี้นะครับก็มีเลข6ติดหลัก10ก็ถือว่าถูกนะครับอันนี้ไม่มี ผิดนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวงวดใหม่นะครับ มันจะเป็น2 3 4ในงวดก่อนนะครับทีนี้แอดมินจะลดตรงนี้ลงนะครับปรับสูตรนะครับ เป็น บวก3คงที่แทนนะครับถ้าสมมุติว่าบวก3คงที่ตรงนี้ก็จะได้เลข1เข้ามาเพิ่มก็จะกลายตัวนี้เป็น4ตัวนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับไม่ได้แก้สูตรนะครับเพราะว่าสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดแต่สูตรนี้ถือว่าเดินดีทีเดียวนะครับเราก็ปรับสูตรนะครับลดแต้มลงให้เขาเป็นแค่4ตัวเลขเท่านั้นนะครับก็จะได้อยู่ที่1 2 3 4เพราะฉะนั้นเลข1มันจะตกไปที่หลักหน่วยนะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับเราจะปรับสูตรสำหรับสูตรนี้ ส่วนในสูตรนี้นะครับเดินมายาวนานมากๆนะครับได้2 3 4ซึ่งผิดนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตามต่อกันในสูตรนี้นะว่า จะเดินต่อไหมถ้าไม่เดินต่อเราก็จะพักสูตรนะครับ ต่อไปในสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็คือ 3 4 5 6 เพราะฉะนั้นเลข 6 ก็เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับได้ 4 5 6 7 เพราะฉะนั้นเลข 6 ก็เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ก็ถือว่าผ่านอีกนะครับทีนี้นะครับในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม พศ 2564 นะครับ ตัวนี้นะครับสูตรแรกแอดมินโยกมาไปทางนี้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันชิดขอบกระดาษมากเกินไปเพราะฉะนั้นมาในงวดนี้แอดมินจับโยกมาทางนี้นะครับไม่งงนะครับแล้วก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับตัวเลขและก็ผลการคำนวณที่เป็นกระจุกเพราะว่าการแสดงผลแบบนี้นะครับทำให้เรามองเห็นภาพรวมนะครับของตัวเลขที่คาดว่าจะมา 10 หน่วยบนในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม พศ 2564 ได้ชัดเจนขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับแอดมินขออนุญาตขออภัยในการนำเสนอแบบนี้นะครับแต่ก็มันเป็นวิธีที่ง่ายและก็ดูง่ายที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มจากการคำนวณในสูตรที่ 1 กันก่อนนะครับซึ่งในสูตรที่ 1 นั้นนะครับแอดมินได้โยกตัวนี้มานะ โยกมาก็คือเราจะใช้ตัวนี้ก็คือหลัก 10 ครั้งที่2นะครับก็คือเลข 7 บวกด้วยหลักแสนตัวนี้นะครับ สูตรเดียวกันนะนี่นะแสนบวกกับหลัก 10 ครั้งที่2นะก็นี้ก็เหมือนกัน หลัก 10 ครั้งที่ 2 บวกด้วยหลักแสนนะครับเราก็โยกมาใส่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เลข7บวก0ก็จะเป็นเลข 7 ตัวนี้นะครับ ตัวที่ 1 อันนี้บวก 1 คงที่ไปเป็น 8 บวก 1 คงที่ก็ไปเป็นเลข 9 แบบนี้นะครับเราจะได้เด่น 10 หน่วยบนในสูตรแรกก็คือ 7 8 9 นั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็มาดูสูตรนี้สูตรที่หลุดไปนะครับสูตรนี้ก็คือ หลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลัก 10 ที่ 1 7 บวก 6 เท่ากับ 13 เอาตัวหน่วยก็คือเลข 3 มาใส่ไว้ตัวแรกนะครับบวกร้อยมาลัยนะครับ
10 รางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหน่วยรางวัลที่หนึ่ง
1 6 บวก 1 เป็น 7 แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น3บวก7เป็น 10 เอาตัวหน่วยก็คือเลข 0 เราได้แล้วตัวแรกนะครับตำแหน่งนี้บวก 1 คงที่ก็กลายเป็นเลข 1 ตำแหน่งนี้ลบ 1 คงที่ก็จะเป็นเลข 9 แบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราจะได้ในส่วน สูตรที่ 2 ก็คือ 901 จะเด่น 10 หน่วยบนและก็จะเดินต่ออีกหรือไม่ รอผลไปพร้อมๆกันนะครับทีนี้เรามาดูสูตรนี้กันต่อนะครับก็คือเราจะใช้ อันนี้จะเป็นหน่วยล่าง บวก 4 คงที่บวกร้อยครั้งที่ 2 แล้วก็บวกด้วยหน่วยครั้งที่ 2จำนวน 2 ครั้งนะครับ ทีนี้นะครับ7บวก4คงที่เป็น11เอาตัวหน่วยคือเลข1นำเลข1ไปบวก100นะครับครั้งที่2นะครับ1บวก4เป็น5นะครับและนำ5ไปบวกหลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้ง5บวก1บวก1ก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเลข2นะครับ ก็จะได้เท่ากับเลข7นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้7นี้เด่นจริงๆนะครับตั้งแต่ต้นปีท้ายปีแล้วก็ยังนะครับ คิดว่าในงวดนี้ก็น่าที่จะมาอีก7บวก1คงที่ก็เป็นเลข8บวก1คงที่ก็เป็นเลข9นะแล้วก็บวก1คงที่ก็จะเป็นเลข0 สูตรนี้มี4ตัวนะครับแต่ก็เดินดีทีเดียวนะครับ7 8 9 0 จะมาไหมนะครับสำหรับ10หน่วยบนในงวดที่จะถึง ต่อไปนะครับเรามาดูสูตรนี้กันนะครับก็คือเราใช้ร้อยรางวัลที่1นะครับบวกด้วยหลัก10ล่างจำนวน2ครั้งแล้วก็บวก3คงที่นะครับเพราะฉะนั้น7บวก5 2ครั้งนะครับ5 2 10เอาตัวหน่วยคือเลข0 7บวก0นะครับเท่ากับเลข7แล้วนำ7ไปบวก3คงที่ตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นเลข10เอาตัวหน่วยก็คือเลข0นะครับเป็นตัวแรก0นะ แล้วให้บวก1คงที่ไปนะครับเป็น1เป็น2นะครับ แล้วก็เป็นเลข3นะครับเพราะฉะนั้นในสูตรนี้จะได้เป็น4ตัวแล้วนะครับซึ่งในงวดก่อนเป็นเพียงแค่3ตัวนะครับเราปรับสูตรปกติบวก4คงที่เราก็จะปรับสูตรให้เป็นบวก3คงที่เพราะฉะนั้นจะได้เลข0 1 2 และ3นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับง่ายๆนะครับบวก9คงที่3บวก9เท่ากับ12เอาตัวหน่วยก็คือเลข2เป็นตัวแรกนะครับ แล้วก็เดินหน้าไปนะครับเป็น3เป็น4แล้วก็เป็นเลข5แบบนี้นะครับเราก็จะได้เด่นใน10หน่วยบนในสูตรนี้ก็คือ2 3 4 5นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสูตรสุดท้ายก็คือเราใช้หลักแสนนะครับบวก4คงที่เหมือนกันแสนคือเลข0บวก4คงที่ก็เป็นเลข4ตัวแรกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือบวก1เหมือนกันเป็น5บวก1ก็เป็น6นะครับแล้วก็บวก1ก็เป็นเลข7แบบนี้นะครับเราก็จะได้นะครับเด่น10หน่วยบนในสูตรนี้ก็คือ4 5 6 7นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ครบหมดแล้วทั้งหมด6สูตรนะครับแล้วก็เราก็มาเทียบนะครับตัวชนที่มากที่สุดก็จะเป็นเด่น10หน่วยบนนะครับทันทีเรามาเริ่มจากเลข0ก่อนนะครับ0 1 2 3นะครับมีทั้งหมด3สูตร ต่อมาเลข1นะครับ 1 2นะครับมี2สูตร ต่อมาเลข2นะครับเลข2ก็มีอยู่ที่1 2นะครับมี2สูตร ต่อมาเลข3นะครับเลข3มีอยู่ที่1 2ก็มี2สูตรนะครับ ต่อมาเลข4นะครับ1 2นะครับก็มี2สูตร ต่อมาเลข5นะครับ1 2นะครับก็มี2สูตร ต่อมาเลข6นะครับเลข6มีอยู่ที่1สูตรนะ ต่อมาเลข7นะครับ1 2 3สูตรนะครับมี3สูตร ต่อไปนะครับต่อไปก็คือเลข8มีอยู่ที่1 2นะครับมี2สูตร แล้วก็เลข9เลขสุดท้ายนะครับ1 2และ3สูตรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเด่น10หน่วยบนที่มีตัวชนกันนะครับก็ประกอบไปด้วยเลข0นะ เลข0มี3ครั้ง เลข7มี3ครั้งแล้วก็เลข9มี3ครั้งนะครับแอดมินจะมาใส่ตรงนี้นะครับ ตัวที่1ก็คือเลข0นะ ตัวที่2นะครับ ก็คือเลข7ตัวสุดท้ายก็คือเลข9นะครับอันนี้ก็คือจะเด่นนะครับ10หน่วยบนนะครับในงวดประจำวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2504นะครับซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ0 7และ9แอดมินฟันไปที่เลข7เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเลขวิ่งของเรานั้นนะครับก็คือเลข7เพราะนั้น7อะไรนะครับ7 0 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8แล้วก็79รวมทั้งหมด10ชุดนะครับตัดดับก็เหลือไม่ถึง10ชุดแล้วนะครับก็ แอดมินคาดว่าเลข7นั้นนะครับก็น่าที่จะติด10หน่วยบนนั่นเองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นข้อมูลนะครับสำหรับเด่น10หน่วยบนในงวดนี้ซึ่งจะถูกเป็นงวดที่9ไหม นะ งวดที่9นะครับ1ธันวาคม 2564นะครับเน้นไปที่เลข7รอง9และ0นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับแล้วก็ให้ท่านสมาชิกนั้นนะครับพิจารณาแล้วก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับสุดท้ายนะครับท่านสมาชิกที่เข้ามารับฟังใหม่ๆนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามให้กับแอดมิน1ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับสำหรับในคลิปนี้แอดมินก็มีข้อมูลมาแบ่งปันนะครับสำหรับเด่น10หน่วยบนเพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยครับเลข7นะครับใครจะไปรูทก็ได้นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ